สวัสดีครับคุณครูคณิตศาสตร์ครับวันนี้ผมมีลูกบอลครับซึ่งลูกบอลนี้เป็นทรงกลม นะครับเนื้อหาที่นักเรียนจะได้เรียนก็คือพื้นที่ผิวของทรงกลมแล้วก็ปริมาตรของทรงกลม นะครับคุณครูพอจะจำได้ไหมครับว่าสูตรมันว่ายังไงนะครับสูตรของมันนี่นะครับ ปริมาตร เศษสี่ส่วนสามคูณพายคูณรัศมี ยกกำลังสามส่วนพื้นที่ผิวสี่คูณพาย คูณรัศมียกกำลังสอง ง่ายใช่ไหมครับง่ายที่จะจำนะครับเพราะนั้นถ้าเรารู้ รัศมีของทรงกลมเราก็จะหาปริมาตรและพื้นที่ผิวได้โดยง่ายนะครับแต่ปัญหาก็คือว่า พอเรียนแล้วปุ๊บเด็กก็ลืมเลยทันทีนะครับวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเราจะทำให้นักเรียนเนี่ยจำสูตรนี้ได้เนี่ยโดยที่ไม่ลืมเลยเนี่ยต้องทำยังไง นะครับวิธีการก็คือเราจะต้องให้เขาได้รู้ที่มาของสูตรทั้งสองนี้นะครับโดยวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับอุปกรณ์ของเรามาดูก่อนนะครับว่าเรามีอุปกรณ์อะไรบ้างอุปกรณ์ง่ายๆเลย ทรงกลม นะครับอาจจะเป็นลูกฟุตบอลแบบนี้นะครับหรืออาจจะเป็นของเล่นนะครับเป็นทรงกลมนะครับ ที่ผมเลือกอันนี้มาเพราะว่า สามารถที่จะ ผ่าครึ่งแล้วก็เป็น ครึ่งทรงกลมได้นะครับแบบนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งสำคัญนะครับส่วนนี้นี่คือทรงกระบอกนะครับซึ่งก็เป็นกล่องขนมนะครับหาได้ทั่วไปนะครับผมนำมาตัด นะครับตัดแค่ไหน นะครับ ตัด ให้ทรง กลมนี้นะครับอยู่ ข้างในได้พอดีพอดีนี่หมายถึงว่าพอดีเป๊ะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูนะครับ ทรงกระบอกนะครับและตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางของ ฐานของทรงกระบอกนะครับทรงกลมนี่จะต้องอยู่ ข้างในได้พอดีแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทรงกลมนี้รัศมี อาร์ หน่วย นะครับส่วนสูงของทรงกระบอกนี้ก็ต้องเป็นสองเท่า ของ รัศมีของทรงกลมนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับเราทำยังไง เราจะต้องหาความสัมพันธ์ของปริมาตรของทรงกลมกับปริมาตรของทรงกระบอกให้ได้นะครับวิธีการก็คือด้วยการตวงนะครับ ก็ต้องมีสิ่งที่จะต้องใช้ ตวงใส่ลงไปในที่นี้เลือกเม็ดโฟมสีๆนี้นะครับเราอาจจะใช้น้ำ หรือเมล็ดพืชก็ได้เม็ดถั่วเขียวอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับผมจะ ตวงให้ดูนะครับนี่นะครับ หนึ่งครั้ง ได้เท่านี้ครับนะครับ สองครั้งครับครั้งที่สอง ได้เท่านี้ครับ นะครับ คิดว่าอีกครั้งหนึ่งนี่มันจะเต็มพอดีไหมฮะ ลองดูครับ ครั้งที่สามนะครับ เต็มพอดีเลย ครับเราจะเห็นว่าต้องตวงสามครั้งแล้วสามครั้งพอดีเลยนะครับเราก็จะได้ ความสัมพันธ์ของปริมาตรของทรงกระบอกกับปริมาตรของนี่ครับ ของอะไรครับ หนึ่ง สอง สาม เท่ากับ ปริมาตรของทรงกระบอกนะครับ ครับจากตรงนี้เรามา ลองเขียนสมการกันครับนี่นะครับนี่คือปริมาตรของทรงกระบอกเนี่ยรูปเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งความ รัศมีเป็นเท่าไหร่นะครับ R และสูงเท่าไหร่นะครับ สอง อาร์ ซึ่งปริมาตรคือพื้นที่ฐานคูณกับความสูงพื้นที่ฐานเป็นรูปวงกลม พาย r ยกกำลังสองนะครับคูณกับความสูงคือ สอง อาร์ เพราะฉะนั้นปริมาตรของทรงกระบอกนี้ก็คือ สอง พาย r ยกกำลังสาม นะครับ เรามาพิจารณาครึ่งทรงกลมกันบ้างผมเขียนแบบนี้จะถูกไหมครับนี่ หนึ่ง สอง สามซึ่งตรงนี้รัศมีเท่ากันนะครับ นะครับ แล้วตรงนี้ผมเขียนเป็นแบบนี้ได้ไหมสามของ ครึ่งทรงกลม นะครับได้ไหมครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับ เราต้องการมุ่งไปที่ ทรงกลมใช่ไหมครับทรงกลมนี่จะต้องมี สองครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเรา หารนะครับแสดงว่าตรงนี้นะครับสัมพันธ์กับ ตรงนี้นะครับ สามเท่าของปริมาตรของครึ่งทรงกลม จะเท่ากับปริมาตรของทรงกระบอก ซึ่งคือสองคูณพายคูณ r ยกกำลังสามนะครับเพราะฉะนั้น ส่วนเดียวนะครับ ก็จะต้องเท่ากับ สองพาย r ยกกำลังสามหารด้วยสาม ถูกไหมครับ ทีนี้ ทรงกลมนะครับ ก็ต้องใช้สองส่วนเพราะฉะนั้น ทรงกลม นะครับก็จะต้องเท่ากับ เท่าไหร่ครับสองคูณด้านนี้ก็จะเป็น สี่ พาย r ยกกำลังสามส่วนสาม นี่ครับ ง่ายไหมครับเพราะฉะนั้นปริมาตรของทรงกลม คือสูตรเศษสี่ส่วนสามคูณพายคูณ r ยกกำลังสามเห็นไหมครับง่ายไหมครับเดี๋ยวผมขอเขียนไว้ก่อนนะครับเขียนไว้ก่อน ปริมาตร ของทรงกลม นะครับสูตรว่ายังไงนะครับเศษสี่ส่วนสามคูณพายคูณกับรัศมียกกำลังสามครับแบบนี้ครับคุณครูครับ ง่ายใช่ไหมครับ ต่อไปครับ พื้นที่ผิวของทรงกลมเอเราจะหายังไงนะครับผมมีอุปกรณ์อีกชุดหนึ่งนะครับขอเก็บอุปกรณ์ชุดนี้ก่อนนะครับเรามีอีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่ง อีกชุดหนึ่งนี่ครับผม นี่ครับผมคุณครูครับ เราจะใช้ผลไม้ ที่มีลักษณะคล้ายกับ ทรงกลมนะครับอาจจะเป็นฝรั่งแอปเปิลหรือมะเขือนะครับถ้าไม่ถ้าไม่กลมเราก็อาจจะมีด เอามีด ปอกแล้วก็ให้ดูคล้ายกับลักษณะของทรงกลมนะครับขั้นตอนทำยังไงนะครับขั้นตอนเดี๋ยววันนี้ผมขอเรียกฝรั่งนะครับผมขอเรียกฝรั่งนะครับขั้นตอน ผ่าเลยครับ อุปกรณ์ง่ายๆครับเราจะผ่าฝรั่งกันเลยครับวันนี้ นะครับ ผ่าครั้งที่หนึ่ง ผ่าให้ผ่าน จุดศูนย์กลางของลูกฝรั่งนี้นะครับ นี่นะครับผ่าแล้ว นะฮะดูครับ นะฮะ คล้ายวงกลมนะฮะคล้ายวงกลมนะครับตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลาง ของทรงกลม พอดีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะผ่าอีกนะครับผมจะผ่าต่อ นะฮะ ให้ผ่านจุดศูนย์กลางพอดีเลยนี่ผมผ่าแล้วผมก็ผ่าอีก นะครับลองสังเกตครับ ลองสังเกตครับว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับ เนี่ยนะตอนนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ละ นะครับ เดี๋ยวผมจะผ่าต่อให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยตอนนี้ชิ้นยังใหญ่แต่ผมก็ยังผ่าให้ผ่านจุดศูนย์กลางของทรงกลม ไปเรื่อยๆนะครับผ่าไปเรื่อยๆ นะครับ นะฮะนี่จริงๆผ่าได้อีกนะครับ ผ่าได้เล็กมากเลยผ่าไปเรื่อยๆนะครับเอาเอาเป็นว่าเล็กเท่านี้ก็แล้วกันนี่สังเกตครับคุณครูครับ สังเกตครับ นี่ นะฮะคล้ายกับรูปอะไรครับ คล้ายกับรูปอะไรครับ นะฮะคล้ายกับนี่ครับ พีระมิดครับ คล้ายกับพีระมิดครับซึ่ง ชิ้นนี้นะครับฐานนะครับ ฐานจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะฮะ คล้ายกับรูปนี้เลยนะครับจริงๆฐานจะเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับ แปลว่า เราตัด ออกเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่กระดานกันนะครับว่าสถานการณ์ตรงนี้นี่หมายความว่าอย่างไรนะครับหมายความว่าอย่างนี้ครับนี่ เป็น ฝรั่ง ทรงกลมของเรานะครับซึ่งถูกผ่าออกเป็นชิ้นเล็กๆเป็นพีระมิดชิ้นเล็กๆเต็มเลยนะครับ นะครับ อันนี้เป็นรูปเป็นฐานสามเหลี่ยม นะครับนี่ฐานนะครับตรงนี้อาจจะเป็นฐานสี่เหลี่ยม นะครับแล้วแต่จะตัดนะครับ นะอาจจะเป็นรูปอื่นๆอีกนะฐานอื่นๆอีกนะครับนี่ก็เป็นฐาน เอาตัดไปสัก n รูปก็แล้วกันนะครับนี่รูปสุดท้ายนะครับ รูปที่ n นะฮะนี่นี่คือรูปที่หนึ่งรูปที่สองรูปที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไปเรื่อยๆจนถึง n นะครับเยอะแยะเลยนะครับเป็นชิ้นเล็กๆเรามาดูกันครับ ครับตรงจุดยอดของพีระมิดหรือหรือตรงจุดยอดของฝรั่งนี่นะครับจะเป็น จุดศูนย์กลางของทรงกลมหรือของลูกฝรั่งลูกนี้นั่นเองนะครับแล้วส่วนนี้ไม่รู้ครับพื้นที่ฐานตรงนี้สมมุติเป็น เอ หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง ตารางหน่วยนะครับตรงนี้เป็น เอ สอง ตารางหน่วยตรงนี้เป็น เอ สาม ตารางหน่วยไปเรื่อยๆรูปสุดท้าย เอ เอ็น ตารางหน่วยนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับ ความสูงของ พีระมิดนี้ นะครับความสูงของพีระมิดนี้เนื่องจากว่าจุดยอดนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับเพราะนั้นความสูงเท่ากับ รัศมี ของทรงกลมนะครับทุกรูปเลย นะครับเท่ากันเลย นะครับเท่ากันเลย นะฮะรูปสุดท้ายด้วยรูปที่ n ด้วย นะครับเพียงแต่พื้นที่ฐานไม่เท่ากัน นะครับ เราลองมาหาปริมาตรของพีระมิด นะครับ เศษหนึ่งส่วนสาม คูณพื้นที่ฐาน คูณความสูงนี่คือปริมาตรของพีระมิด รูปที่หนึ่ง รูปที่สองก็ใช้สูตรเดียวกันครับ เอ สอง คูณรัศมี รูปที่สามครับเศษหนึ่งส่วนสามคูณ เอ สาม คูณรัศมีแล้วก็ไปเรื่อยๆจนมาถึงรูปสุดท้ายเศษหนึ่งส่วนสามคูณ พื้นที่ฐานคูณรัศมี นะครับ นี่คือปริมาตรของแต่ละชิ้น แล้วถ้านำปริมาตรของแต่ละชิ้นมารวมกันเกิดอะไรขึ้นครับ ต้องย้อนกลับมาครับพอรวมกันก็กลายเป็น ลูกฝรั่งอะสิครับปริมาตรของทรงกลมนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราหาผลรวมเลยไหมครับหาผลรวม นะครับ ผลรวมของปริมาตรของพีระมิดทั้ง n ชิ้นนี้นะครับว่าเป็นเท่าไหร่ ลองสังเกตนะครับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสาม r เศษหนึ่งส่วนสาม r มีอยู่ ทุกๆชิ้นเลยเพราะฉะนั้นเราสามารถ ดึงเศษหนึ่งส่วนสาม r ออกมาได้นะครับแล้วที่เหลือคือ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆครับ จนถึงรูปสุดท้ายพื้นที่ ฐานเป็น เอ เอ็น นะครับ ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน ขอกลับมาดูที่นี่ ทรงกลม เมื่อกี้นี่เราเพิ่งหาไปได้นะครับอยู่ตรงนี้ครับ ปริมาตรของทรงกลมเศษสี่ส่วนสามคูณพายคูณ r ยกกำลังสาม เพราะฉะนั้นเขียนตรงนี้เลยนะครับเศษสี่ส่วนสามคูณพาย คูณ r ยกกำลังสามต้องเท่ากับ ถูกไหมครับเท่ากับ ทางด้านขวานี้ นะครับทีนี้ถ้าผม หาร ทางด้านซ้ายนี้นะครับด้วย r แล้วก็คูณด้วยสามจะเกิดอะไรขึ้น นะครับหารด้วยหารด้วย r คูณด้วยสามตรงนี้ก็จะเหลือสี่พาย r ยกกำลังสอง นะครับแล้วทางขวานะครับเศษหนึ่งส่วนสาม r ตรงนี้ก็หายไปแล้วซึ่งที่เหลือก็คือ ผลบวกของ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวก เอ เอ็น ซึ่ง คืออะไรครับเนี่ย นี่ก็คือ พื้นที่ ผิวของทรงกลมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสูตรพื้นที่ผิวของทรงกลมก็คือสี่คูณพายคูณ r ยกกำลังสอง เห็นไหมครับง่ายไหมครับคุณครูครับ เราจะเห็นว่านะครับ ช่วงแรกเราหาปริมาตรของ ทรงกลม จากนั้นใช้ สูตรปริมาตรของทรงกลมมาช่วยหา สูตร พื้นที่ผิวของทรงกลมได้ นะครับ เห็นไหมครับ เราใช้วัสดุง่ายๆ แล้วให้ได้ปฏิบัติให้ได้ทดลองแบบนี้นะครับ รับรองว่าเด็กๆผู้เรียนของเราก็จะจำสูตรนี้ได้แล้วก็สนุกกับการเรียนคณิตศาสตร์ครับ วันนี้หวังว่าคุณครูคงจะเข้าใจแล้วก็นำสิ่งที่ได้เรียนรู้นี้ไปทดลองใช้กับเด็กนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ